คุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปไหนมา
วันนี้ไปคอกวัวมาค่ะ
เหรอนำหน้าที่ทำอะไรครับ
ใครยังไม่ไปดูคลิปหนูให้ไปดูนะคะ
หนูไปทำอะไร
มันจะไม่ได้เยอะ หนูไปเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าอะไร
ไบโพล่า
ไม่รู้จักชื่อค่ะ
<laughs>
แต่รู้จักอีกตัวหนึ่ง
อะไรคะ
ครูบอกว่าแพงโกล่าแต่หนูเรียกว่าไบโพล่า
โอ้เหมือน
ไม่รู้ว่ามันถูกไหม
สวัสดีค่ะน้องฝน
สวัสดีค่ะ
ไบโพล่า
น้องฝนนะครับวันนี้ไปทำอะไรมานะวันมานะ
หนู
ไปนั่งกินขนมน้อง
ไปนั่งกินขนมน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแทนที่จะไปเลี้ยงวัวไม่กินนักขนมน้อง เออแพนเหมือนกันนี่
ไปหาบักขามให้กูกินอันให้กูกินนั่นเลยค่ะ
เออไปหาบักขามไปลักบักขามเขานะครับ
เมียนค่ะ
เออแถวน้อง
ไม่เป็นหยังดอกคู่กับสุราเดชมาได้
อันนี้ไปไหนมาพวกนี้นะ
ไปแข่งมาครับ
ไปไหนนะ
ไปคอกแพะ
แข่งมาครับ
เออไปแข่ง ไม่ใช่ไปคอกหน้าที่วันนี้ไปทำอะไรมาไปคอกแพะ
คอกแพะครับ
เป็นยังไงบ้าง
กวาดขี้แพะครับ
กวาดขี้แพะ
สะอาดไหม
เหม็นอึ้งหึงเลยโอ๊ยพี่เอื้อยชมว่าสะอาดครับ
สะอาดไหม ไม่นึ่งหึง เหรอเออ
พี่อยากจะชมทุกคนอะ
หน้าที่นะฮะแต่ละคน วันนี้ไปไหนมาวันนี้นะ
คอกแพะครับ
คอกแพะหัวนมดำจัง ทำไมหัวนมดำจัง
ไปลอยตกปลาเพื่อนมาได้3 ตัวครับ
ไปลอยตกปลาอีกโอ้ยมาตามจับเลยจ้าอยู่เทศบาล5บ้านหนองผักก้ามนะครับไปลอยตกปลาเขาค่ะ
ได้ปลาช่อน1 ตัวปลาเค็ง2 ตัวครับ
เออ เออตายแล้วลูกทำไมไปขโมยของเพื่อน อ๋อดู
รอบที่แล้วไอ้ภูมิไปตก5 ตัวนะครับ
เหรอ ภูมิไปลอยตกที่ไหน
ที่สาหนครับ
ตายมาจับเลยนะจ๊ะนี่จ้ะ ได้ยินข่าวว่าไปแอบตกปลาเพื่อนนะครับ ไม่ได้นะลูกนะอย่าไปแอบตกปลาเขา ขอแล้วเจ้าของไม่อยู่ใช่ไหม
ครับ
เออนี่บรรยากาศในการฝึกซ้อมตอนเย็นนะสู้เห็นยังนะสกปรกให้เล็กน้อยมูนะ อันนี้คือสามสาวไม่รู้เรื่องอย่างเลยครับนี่
ไม่เคยสะอาดค่ะ
สามสาวนี่บ่ฮู้เรื่องยังสกปรกนี่รอแข่งคู่ต่อไปนะครับ
นี่มันรอเขียนคู่ต่อไป
แข่งคู่ต่อไปนะครับ
อาจจะกินบ้างนะ
เออ
สองเท่า
สกปรกมาก อันนี้คือ
นักร้อง
นักร้องเรา
ได้ยินว่าแอนบอกว่า
ไปฝึกห
หลังห้าน
2-0
อบฝันมาชายหาด <laughs> เขาหอบฝันมาหลังห้านเขาหอบฝันมาชายหาด นะครับเราก็นักกีฬาชายหาดดูสีผิวก็รู้ที่ดำนี่เราไม่ได้ซ้อมแบบนั้นนะฮะเราไม่ได้ซ้อมกลางแดดเราซ้อมคือดำมาตั้งแต่เกิด
ไม่ค่ะ
เป็นพันธุกรรม
เหรอ
<laughs>
<laughs> ต้นข้าวว่าไงคะ
หนูดำของจริง
อันนี้หนูก็ดำของจริงค่ะ
เออ อันนี้คือดำดำนี่เพราะอะไรต้นข้าวดำเพราะเราซ้อมหรือทำอะไรคะ
ซอฟ
ดำมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาอยู่นี่ก็ดำหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
นี่ครับดำเพราะซ้อมจริงๆ
เหรออ๋อ
อันนี้ดำเพราะซ้อมครับตอนมาขาวมาก
เหรอโอ้โหถ้านั้นมึงก็อยู่บ้านเล่นเกมสิ
โอ้ยไม่ครับ ซ้อมนี่แหละครับดำดำแมนแมน
ดำแมนเฮ้ยใช่เหรอเป็นผู้ชาย
เนี่ย
ใช่ครับ
นี่คือแมนแล้วเหรอ
ชายแท้ตีบอลหนักครับ
เหรอโอ้
ตรงไหน
ตรงไหน <laughs> เฮ้ยครับ โอ้ โอ้
โอ้ยมาเถอะ
เออ
ครับนี่ไงคนลงแข่ง
ตียังมาถึงจังหวะเออไปคู่นี้เขาลงแข่ง เกม7นะ
มากับฝนดำปี้ปี้แตก
เดี๋ยว เราไปหาสัมภาษณ์ดีกว่า สัมภาษณ์เด็กๆแต่ละคนนะครับนักกีฬาเรารุ่นเล็กๆกัน อันนี้อยู่ม.ไหนแล้วก็ลืมถาม
ป.6 ครับ
ไม่เชื่อหมูเตี้ยนี่ <laughs> เออ
ม.2 ครับ
มันน่าจะเป็นนมดำจังลูก
ความมันตากแดดไง
โอ้ตากแดดคือซ้อมนี่เราถอดเสื้อเล่นใช่ไหม
ครับ
อ๋อไม่ใช่ดำมาแต่เกิดนะ ไม่นะแต่เราสมัยก่อนเราขาวมากนะใช่ไหมลูก
ขาวมากครับ
เออเราขาวมาก นะฮะมาอยู่นี่ก็เลยดำใช่ไหมลูก
ดำแดงไปเลยครับ
เออดำแดง ไม่ใช่นะเราไม่ได้ซ้อมกลางวัน
<laughs>
<laughs> เออไม่ได้ซ้อมกลางวันนะฮะเออ อะไรมันเถียงกัน สู้เถียงกันอะไรกัน
กรอกน้ำครับ
เออฉันบอกแล้วใครเอาขวดน้อยมากรอกน้ำเนี่ยฉันจะทำโทษ
ผมไม่กรอกกันเองนะครับ
เออ ผู้ใดเอาขวดน้อยมาเราจะทำโทษ อันนี้อุปกรณ์ไว้ทำอะไรเนี่ยอุปกรณ์เรานี่
โดดเชือกครับ
โดดนะเราลองโดดสิ เออลองโดดเขาโดดยังไงกัน เออ นี่ด้วยสาธิตโดดอันเดียวก็ได้ นี่โดด นี่นะครับโดดให้ดู นี่นะครับ thank you
ได้หน้าขาครับ
ได้หน้าขาได้หน้าขาหน้าขาเป็นไงบ้างแข็งแรงไหมกล้ามท้องมีสมัยก่อนมีกล้ามท้องไหม เดี๋ยวนี้กล้ามท้องสวยนะครับม.2นะครับแต่มันเตี้ย ต้องกิน
อีก5 เซนครับจะ170แล้วครับ
เหรอ <laughs> ทีมอื่นเขา180 190 ของ
มันจะ 170ยังไม่
ฉันจะพยายามดันถึง170ต้องสู้เอาไปนะลูกเนาะ
เขาวัดที่ฝีมือครับครูครับ
บอกความสูงนี่แหละสำคัญสุด <laughs> เออ แพ้เขาเพราะว่าเราสูงไม่สู้เขาเนี่ยแหละฝีมือเท่ากันแต่เราความสูงไม่ทันเขานะฮะเออเดี๋ยวเราหายามากินกัน เราโดบอย่างเดียว เราจะกินนะครูเดี๋ยวครูไปดูเลยนะ นมอูฐใช่ไหมลูก
นมอูฐครับ
เออนมอูฐนมอูฐเดี๋ยวไปศึกษาก่อน ให้พี่แอนนาเบลไปดูนมอูฐก่อน เพราะนมอูฐทำให้มันสูงจริงหรือเปล่านะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ถามคนที่กินนมอูฐมาใช่ไหมเนาะหรือเนาะ
คออูฐมันยาวคอผมน่าจะยาว
<laughs> มันสูงไม่ใช่เอาคอยาวเว้ยนะฮะ เออ นะฮะ มันน่าจะสูงขึ้นใช่ไหมเนาะหรือเนาะเพื่อความหวังของเราใช่ไหมเอาสูงเท่าไหร่พอ
อ๋อสัก180ครับ
เยอะมากได้อีก15 เซน
ผม 180ครับ
ปวดหัว
อีก6 เซนครับ
อีก6 เซน174แล้วเหรอตอม
ครับ
เอ้าทำไมมันเร็วจัง
ของเสริมครับ
เสริมเลยนะข้าวก็ไม่กินไม่กินผักนะครับไอ้นี่
ผักก็ไม่กินครับครู
เออ
เดี๋ยวผมสูงไงครับ
ไอ้ตอมผักก็ไม่กิน ไม่ใช่หรอก
ผลไม้ครับ แม่เอามาให้ครับ
แม่เอาอะไรมาให้กิน
เอาโก๊ยครับ
เอาโก้ย
เอาบักซีดาครับ
เสียดายแม่มาวันไหน
แม่เอามาวันนี้ครับ
เหรอ แม่ว่าลูกชายไม่กลับบ้านแม่ก็เลยมาตามหรือแม่บอกว่าตัดหางปล่อยโรงเรียนแล้ว มาตอนไหนอ่ะฉันทำไมไม่เห็น
แม่มินครับ
อ๋อ แล้วก็แม่เธอมา แม่เธอตัดหางปล่อยวัดแล้ว
ไม่ครับ แม่ไม่ติดต่อเลย
<laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าตัดหางปล่อยวัด
แม่ไม่ติดต่อเลยครับ
เดี๋ยวเราค่อยมีคอนเทนต์ต่อไปแม่ไม่มีติดต่อ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมหลิวเนาะอันนี้แม่มาทุกสัปดาห์ใช่ไหม
ครับ
แม่มาทุกสัปดาห์
หลังๆเริ่มห่างแล้วครับ
เพราะว่าอะไร
เป็นเดือนครับ ปิดเทอมครับ
<laughs> เพราะว่าอะไร
เพราะว่าตัดหางปล่อยวัดเหมือนกันครับ
ปล่อยหางปล่อยวัดเนี่ยใกล้ๆเราเป็นวัดใช่ไหมให้ไปกินข้าวน้ำพระเอา
แม่ไม่เห็นคลิปแม่ไม่เห็นคลิปแม่เป่ามาเลย
เนาะ ไม่ตัดหางปล่อยวัดแล้วใช่ไหมนี่ใกล้ๆเรามีวัดใช่ไหมเนาะหลิวเนาะเราก็ไปกินข้าวกับพระเอาตอนเช้าเราก็ไปเป็นสังกะรีวัด
ตื่นไม่ทันครับ
ตื่นไม่ทันสักทีนะฮะ
เฮ้ย
แล้วก็ทำไมไม่รับออกเฉยๆนี่พวกนี้นะ
พรุ่งนี้ไปคอกวัวครับรอติดตามครับ
เราติดตามเขาไม่ใช่พรุ่งนี้เราไปคอกแพะ
โอ้ยพรุ่งนี้ฟ้า พรุ่งนี้ไปข้อแพ้ผู้ชายไปข้อแพ้2 วัน
เราไปคอกแพะก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้คุณจะมีธุระไปอันนั้น
ไปครับ
เป็นอากาศ
ครับแล้วผมจะได้กินน้ำปั่นไหม
ได้กินอยู่เดี๋ยวรอก่อน
2 วันแล้วครับครูครับ
เพราะว่าอันมีอันหนู พรุ่งนี้ตัดเกรดม.6ก่อนแล้วก็จะไป นี่เรามาคุยกับปริวกับอะตอมนะครับ
มาเร็ว
ไปสิ
เงี้ยเหรอ
เปิดก่อน
อะตอมมา
วางไว้นั่นแหละ
เรามาคุยกับนักกีฬาหลายๆคน นะครับบรรยากาศในการซ้อมตอนเย็นนะครับ หลังเลิก
คุณหญิงคะหนูเอาทองมาฝากค่ะ นี่ค่ะ
นะครับ
โอ้ยมันไม่ติดขาคุณหญิงอ่ะขาคุณหญิงมันดำเกินอ่ะ
มาเล่นกัน เหรอ เอาทองมาดูมันเล่นกัน
กูนี่เก่า
เล่นกัน
โอ้ย
โอ้มันทองมาติดขาแค่นี้เอาสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายติดตามช่องอะไร
ช่องนักกีฬาเดินดีไซน์ค่ะบ๊ายบาย
ช่อง โอ้ยบายนักกีฬาเดินดินทรายนะครับบ๊ายบายในต้นข้าวฟางแต่กิน บ๊ายบายนะคะ